สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้มา มา มาลักหมากทัน
เดี๋ยวว่าละ เจ้าก็ยังนั่งอยู่คอแล้วพี่น้องเอ้ย
ผู้เจ้าลาก็อยู่นี่ <laughs> มาเก็บหมากทันกับเอื้อยบัวไลพี่น้องเอ้ย ลมแฮงแฮง
ลมหนาว
<laughs>
เดี๋ยวมานั่งเข่ามาคันบ่
อ๋อแล้วมาเผางัว ต่อยอะไร ต่อยลงขี้ดินแล้วก็เก็บเอาลงเลยขึ้นบ่ได้เพราะมันหนาว
ลบเลยแก
มันลมแล้วก็มีน้ำอีกพร้อมมันบ่แม่นหมากทันใหญ่นะป้าลุง
ไปแล้วไปหลับไปเลย
สองก๊กน่ะมีอยู่น่ะ หมากทันน่ะ สองก๊กน่ะมีอยู่
บ่มีปานใดโกเขาต่อย
อ๋อ
แค่นวดกินเบิด เริ่มนวดกินบ่ โอ้ย เออต้องพอ
เออหมากทันกับงัวกิน
ต่อยเอาเลยแล้วอุยห่วงเดี๋ยวหาเจ้าคือขาวใช่บ่ เจ้ากินยังคือขาวใช่
<laughs> ถามสูตรขาวบ่
ขาวไหน เด้อคือกลัวจะ เอาเนาะ วันนี้หลักได้พี่น้องเจ้าเขาจะเก็บน้ำอยู่
<laughs>
น้ำบ่ห่วงดอกมันบ่แม่นขั้นเป็นขั้นว่า
อันนี้เป็นหมากทันสม
อ๋อ
อืมคูขบโขกลง
เอาเลยเฮ้ย บ่มีน้ำมาเนาะ
ต่อยแล้วก็เก็บเอาไปลงเลย ลมก็แห้งแห้ง
ภาษาประเทศเขาจัด เดี๋ยวมันจะคล้องแหละ
<laughs> ของกระเจ้าบ่ กิ่งลงน้องบัด
เดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวเลย
<laughs> กิ่งลงหายน้ำหมดเลย
มันไก่น้องพี่น้อง อุ้ยลม ลมเฉย
พกลงดงลงดงลงไป
เก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อน
<laughs> ทงใส่มักทันเฮากระทงไฮโซบ่
พกหนักกับทุกแต่หงไหนได้
ใช่
เออ
กกไหนก็พอได้กินได้ แซ่บอยู่ได้
โอ้ยาวเลยนะ
ได้ในเดินได้บนขังเฮือนแล้วนะ มาทัน เหลืองไปตากินก็แล้ว ต่อลงมาแล้วก็เก็บเอา บัดเมื่อเฮาก็ล้างซะก่อนจะกินบ่ลง
เขาลืมซื้อแหงมาอีกนี่
แย่งอย่ามันเกาะอันที่อย่าน้ำเกาะ
บ่เขาผ่านผ่านลงเลย
ตกเอาบ่ สุกได้สิได้ติดหัวผู้โตงอยู่
เพื่อนนี่แล้ว
มันอยู่เทิงบ่วะ
มันอยู่เทิงเลย
อากกนั่นแหละแก
ใช่
แกว่ากกตรงนี้ว่าจะจนมันบ่มีหวะ
เออ
งัวก็กินคนก็เจ็บ
เฮาน่ะบ่ฮู้
ที่แม่นแค่แค่แล้วเขาจะเอาหก
เฮาน่ะบ่ฮู้ดอกว่าจะได้แซ่บบ่แซ่บนี่กินละกินแล้ว
<laughs> ไปปะลูก หมาเขียวๆมันได้มันจังแซ่บ อืม ลมแห้งโพดโพ
ปลาได้อยู่ก็ได้
โอ้ยพักแต่เช้าวัน
ปะลูก
ว่าได้เนาะ ว่าได้
มันเหี่ยวเบิดปะลุงเอ้ยมาคุมมัน งัวก็กินเด้อปะลุงเอ้ย ยามงัวมา
มือมันบ่ได้มาบ่ มันก็ได้มาเลย
มาตอนนี้แซ่บปะลุง
อยู่บ้านแหละ มากอ่ะเห็นเนาะ เที่ยว
ว้ายอยู่ทางวัดทางเมือง
<laughs> จำได้ยังว่าบ่แล้วบ่
งัวนี่มันก็ มาเหนียวใส่เลย ไม่ใช่ขีดนะ
เลาะจนหอบหน้าเขาเจ้าป้าลุงเอ้ย เขาเอามากันกัน ได้บ่หลายปานใด
น้องขั้นนะ งาม สีงามพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่
ก็บอกอวยมาทางแดดที่มันจังชี้แจงแน่
บ่
มันบ่อยากถือมันมันมืดนะ
อืม มันมืดแล้ว
แม่นแต่ลายเติบป้าลุงเอ้ย
แต่
ก็บ่หลายปานใด พอกินเทื่อหนึ่ง
แม่ แม่
มันมีกกเดียวกกอื่นอ่ะไม่ยอมไม่เยี่ยม
พวกนี้ลายไข่บ่ ไข่อะไรบ่
ฮะ
ไข่บ่
จะ
ไม่พอ
จังหวะ
พอกับพอ
พอกับพ่อแล้วมันเบิดเลย กกนากับบ่มีกกนากับบ่มีจะหอบหน้าเราบ่เลย
เพื่อนนะ เพื่อนนะเขาจะเอาสิว่าเอาอันบักเอาไป
<laughs> เอาจนดับเอาจนเสียงก็ จะไปคนอื่นนำบ่ แม่ แต่ตั้งท้องนะยังแดงอยู่
โอ้เหม็น
ต่อยแม่จับบุสูงนะ
ไม่ออกห้ามาถึง ห้าเกิดไม่เตี้ย
<laughs> มันบ่เห็นดอกมันอันนั้น มันบ่เทิงอะไรซะ เนาะ มันอยู่ปลาย โคตรโหลมไปลง เนาะ ปะ หลักพักมาพ่อ มาเอาอยู่หน้าเขาเจ้า <laughs> มาหลักพักอะไรก่อนอืม ผักป่งก็บ่งามบ่มีหมอกคงตาม อืมเขาบ่เด็ดให้มันแตกในผักบกแล้วมันจะเป็นดอกก็เลย
ได้กินกันยัง แบบนี้บ่แบบนี้
ผักสลัดก็บ่งามก็เลย บัดยามมีแล้วบ่อยากเพราะ
ก็สิเสะ
อืม
ตามมาขุ่งทั้งนั้น
เอาเจ้าบ่ได้ขายเพอติซะ อย่าเลย นี่ อ๋อ เก็บไปกินกับตำบักหุ่งเนาะเอาไปพัดบาดนี่บ่ได้ขายเครื่องอะ เลยปลูกเป็นเหงาเป็นเหงา
ตามมาขุ่งยุบ
เนาะอันนี้ก็สิแก่เบิดเลยแหละอันนี้ก็ โอ้
นี่สิแก่
มันสิเป็นผักกาด แม่นบ่ผักกาด
เขาเปาะมาเลย
อ๋อป้อม
เห็นไหม ปอบน้ำผักกาดน้ำ
ผักกระเทาะข้าวทองผักหอมบัว
นี่คือผัก
<laughs> ไป เต็มมือแล้วป่ะนี่
น้ำเย็นก็จักไปสิกินบ่
<laughs> เย็นๆแล้วว่าสิอยากเด้
โอ้ยพยายามอยู่ไกลๆจ้าเลย
มันบ่ได้สู่ขายนะ <laughs>
ไปพี่น้อง
มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรเด้อป้าลุง
อยู่ดีมีแห้งมาทุกทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี